แล้วมีวายมาเชื่อมอย่างนี้พัดม่วงเข้าต่อมาอีกสี่พันสองฮะ โอ้โห คูณแปดไปอีกร้อยหกสิบเอาดิ แล้วยังไหลอยู่มาอีกสองร้อยฮะ
พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย พกเมียมาด้วยเหรอ พกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยก็พกเมียมาด้วย
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนไปเล่นเกม Lucky Neko นะครับเพื่อนๆนะ Neko นะ แมวทองของ pg นะ เดี๋ยวไปดูแมวทองฮะวันนี้ฮะกัดทุนห้าร้อยนะ ไปฮะ bet สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยนะฮะ เดี๋ยวนี้ จะไป bet สิบก่อนนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นเหมือนกันนะ bet สี่ร้อยแต่ใจไม่ถึงนะ ขอเล่น bet สิบไปก่อนนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไล่ bet ไปเรื่อยๆนะ จะไม่อยู่นิ่งนะ เพราะอยู่นิ่งทีไรเสร็จทุกทีนั้นเพื่อนนะ ไปวันนี้ไป bet สิบฮะ เกมนี้นั้นเพื่อน scatter นะ ต้องเข้าสี่ตัวนะ ถึงจะเข้า free game ของเกมนี้ให้นะ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว combo นะ ซื้อไม่พอนะ เข้าลายนะเพื่อนนะ มีกรอบสีเงินกรอบสีทองฮะ ถ้าเข้าลายตรงกรอบสีทองจะเปลี่ยนเป็น วายให้อัตโนมัตินั้นเพื่อนนะ ไปซื้อ กัดใจซื้อไปทีนึงฮะ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้พกทุนมาห้าร้อยนั้นเพื่อนนะ ขอซื้อไปทีนึงนะ ขอทุนคืนก็ยังดีนะตอนนี้ฮะ หนทางอีกยาวไกลฮะ เหลือห้าหมุนสุดท้ายนั้นเพื่อนนะ ไม่เจ็ดสิบสอง เลี้ยงลายไปก่อนสวยดอกนี้ฮะ คืนทุนนะห้าร้อยสี่สิบ โอเคฮะ คุ้มอยู่ อย่างนี้คุ้มอยู่ฮะ ถ้าลงมาอีกคุ้มแน่ฮะ เงินรางวัลก้อนโตไปก่อนนะ เงินรางวัล super mega เจ็ดร้อยสิบเจ็ดนะ ไปเหลืออีกสี่หมุนฮะ โอ้โห แล้วแมวมาหกตัวฮะ โอเค เลี้ยงลายไปก่อนนั้นเพื่อนนะ ตอนนี้อะไรลงก็ได้นะ ตัวคูณเราเยอะนะ สวยงามไปเก้าสิบฮะ เจไหลต่อมาอีกนิดหน่อยฮะ โอเค เงินรางวัลก้อนโตฮะ เงินรางวัล super mega สามร้อยสามสิบหก ซื้อไม้นี้คุ้มแล้วเพื่อนนะ ตามหากำไรอย่างเดียวฮะ เหลือสองหมุนสุดท้ายฮะ ยังไง สวยก่อนส่งท้ายมาอีกสามร้อยสิบห้าฮะ ไม้นี้ถือว่าคุ้มนะ ไม่เสียเที่ยวนะเพื่อนนะ ปั่นมือบ้างซื้อบ้างนะ สลับกันไปนะ ไป bet สิบต่อฮะ ขอซื้อไปอีกรอบนะฮะ เจ็ดร้อยห้าสิบฮะ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ฮะ ว่าจะกำไรหรือขาดทุนนะ ผัดม่วงใหม่เก้าสิบฮะ ดอกแรกมาก่อนฮะ ถ้าตัวแมวมามันจะคูณให้ทีละสองนะ มาตัวหนึ่งก็คูณสองอ่ะเพื่อนๆฮะ ยิ่งมาเยอะยิ่งดีนะแมวทองฮะ แต่ตอนนี้มาตัวเดียวฮะ มาอีกสองตัว นั่งลุ้นแต่แมวทองฮะ แต่ลายต้องเข้าด้วยนะ แมวอย่างเดียวไม่ได้นะเพื่อนนะ ก็เพื่อนๆอยากรู้ตารางการจ่ายก็ดูมุมขวาล่างนะว่าเกมไหน จ่ายเท่าไหร่นะ มีให้ดูทุกเกมนะ ไป เหลือสองหมุน หนึ่งหมุนสุดท้าย โหเรียบร้อยฮะ ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบฮะไม้นี้ ขาดทุนฮะ ไปต่อฮะ ไม้นี้ฮะ ขาดทุนไปเบ็ดสี่สิบต่อฮะ ต้องยัดเบ็ดสู้นั้นไปนะ จังหวะนี้ต้องมาล่ะฮะ ไม่มาก็ต้องเลิกฮะ มีสองอย่างฮะ ผมมาอีกสี่สิบแปดนะ ไป ยาวๆเบ็ดสี่สิบฮะ เบ็ดสี่สิบเริ่มนิ่งนั้นเพื่อนฮะ ไปห้าสิบต่อ ยัดเข้าไปฮะ จังหวะนี้ฮะ เครื่องเริ่มติดฮะ หน้าเริ่มมืด อือหือ ยังไงหมดไหม บับ ยังอยู่อะ อืม คืนมาร้อยสี่สิบก่อนนะ โอ้ย ดอกนี้สี่พันแปดมาแล้วกำไรก้อนแรกฮะ ถือว่าจัดฮะ ดงแดนปลาดิบฮะ โอ้ปลาดิบเต็มหน้านะ ปลาแซลมอนนะเมื่อกี้นะ เงินรางวัล super mega มาห้าพันถ้วนๆนะ ไม้นี้ถือว่าจะ อืม ตอกย้ำมาอีกพันสองสี่สิบฮะ มาท้ายแรงท้ายเพื่อนๆนะ มาแตก bet ห้าสิบนะ ก็เราก็ไล่มา bet มาเรื่อยๆนะ มาเจออยู่ที่ bet ห้าสิบนะ โหและไหลยังไม่หยุดนะ อืม แล้วต่ออีกสามร้อยเก้าสิบฮะ โอ้โหไหลอยู่ฮะ แล้วมีวายมาเชื่อมอย่างนี้พัดม่วงเข้าต่อมาอีกสี่พันสองฮะ โอ้โห คูณแปดไปอีกร้อยหกสิบเอาดิ แล้วยังไหลอยู่มาอีกสองร้อยฮะ ขึ้นมาหมื่นสองฮะ เงินรางวัลรวมฮะ ช็อตเดียวฮะ combo นรกฮะ ช็อตนี้ฮะ เงินรางวัล super mega เจ็ดพันห้าสิบเก้า อย่างนี้ต้องพอนั้นเพื่อนฮะ ซื้อไปสองไม้นะฮะ แล้วก็ปั่นมือ bet ห้าสิบนะ วันนี้เราก็มีกำไรนั้นเพื่อนนะ หมื่นหนึ่งหน่อยๆนะ สำหรับเกมแมวนะวันนี้ฮะ แมวทองของ pg นะ ก็อย่าลืมนะเพื่อนคนไหนนะผมสนใจอยากเล่นเกมเหมือนผมก็เลื่อนดูที่ใต้คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะผม ผมปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปละครับ
ไม่น่าพกเมียมา